ล้อเล่นแซวอุ้ยขอบคุณนะพ่อ ดีใจมากเลยพ่อมาดู ขอบคุณค่ะ เราก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยอาจารย์ก็มาอาจารย์ก็จับได้ตอนนั้นใช่ไหมอ่ะ จ้าลูก ขอบคุณค่ะ น้องปางลูกเราดีดมากเลยเนาะ ขอบคุณนะลูกเอาขึ้นมาหนึ่งที โอเคไปลงไปได้ ลูก ตายแล้วไอ้ตัวนี้มาแล้วมันไม่ลงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ปางลงไปก่อนตอนนี้แม่จะรับตังค์ก่อนแป๊บนึง โอเคขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ขอที่คอด้วยได้ไหมคะที่คอของใครเอ่ย ของเราใช่ไหมโอ้ขอบคุณนะ ตายแล้วไปทวงเขาด้วยอ่ะเธอเอาเก็บไว้ให้คนอื่นหรือเปล่าอ่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ครับ ตายแล้วเดี๋ยวนะ เรา มีความสุขมากเลยเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เจอนาน ขอบคุณนะคะเอายังมีอีกขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ โอ้ย พี่ชายเรา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะเมื่อกี้เดินไปตรงโน้นคือเห็นทุกคนแบบ ทำท่ากินจุ๊บจิ๊บร้องเพลงโดเรมีได้คือ จริงๆมันต้องบอกว่าเป็นต้องขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับ ทาง A-Time เนาะแล้วก็ทาง Atimeshowbiz ด้วยนะคะเพราะว่า เบนไม่ได้ขึ้นเวทีอย่างเงี้ยมาแบบเกือบ20 ปีแล้วเนาะ นานมากๆนะคะแต่ก็มีความรู้สึกขอบคุณที่นึกถึงเราแล้วก็เราขึ้นมาบนนี้ก็ได้รับการตอบรับดีๆจากทุกๆคนขอบคุณมากเลยนะคะ เราควรกลับมาร้องเพลงนะ เป็นการจุดแรงแล้วก็จุดไฟในตัวในการร้องเพลงมากเลยขออนุญาตร้องอีกเพลงหนึ่งนะ ขออีกเพลงหนึ่งนะ <laughs> เป็นเพลงช้านะคะอาจจะไม่ได้ถนัดร้องเพลงช้านะแต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะจำเพลงนี้ได้นะคะเป็น เพลงจากละครสะใภ้ไร้ศักดินาเหมือนกันเนาะเพลงนี้ชื่อว่าเธอไม่รู้หรอกนะคะ